สวัสดีค่ะทุกคน ทักทายกันวันหยุดพักผ่อนค่ะ วันนี้วันอาทิตย์ วันหยุดพักผ่อนของใครหลายๆคนค่ะ วันนี้พามาทำน้ำกะทิแตงไทยค่ะ อุปกรณ์ที่เตรียมไว้ค่ะ มีน้ำมีเกลือค่ะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลทรายก็ได้ค่ะ แล้วก็น้ำกะทิค่ะ แล้วก็น้ำเปล่าที่ต้องเตรียมไว้ เสร็จแล้วค่ะ หน้าตาน่าทานไหมคะ น้ำกะทิเราสามารถทำแบบสุกก็ได้ค่ะ เอาไปตั้งไฟ หรือว่าจะชอบแบบสดก็ได้ค่ะ แล้วแต่ความชอบด้วย ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ